โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไฮโลโอเพ่น 2025 รอบ 16 คน วันที่ 30 ตุลาคม เวลา 20:10 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทอง กับเจนชิชาสุจิตประภารัตน์คู่มือ 14 ของโลก พบกับหว่องเทนซีกับลิมชิวเสียนคู่มือ 35 ของโลกจากมาเลเซีย เวลา 01:10 น.คู่ที่ 12 คอร์ต 3 ประเภทชายเดี่ยว กันกันตมลหวังเจริญมือ 54 ของโลก พบกับแมกนัสโจฮันเนเซนมือ 64 ของโลกจากเดนมาร์ก ช่องถ่ายทอดสด True Sport 7